อะไรนะลูก
อันนี้ที่ใส่อะไร
ที่ใส่แอปเปิล
เอาละใส่
ใส่อะไรลูก
ใส่ค่ะ
ใส่อะไรคะเขาเรียกอะไรลูก
แอปเปิล
อ๋อแอปเปิลโอ้ภาษาอังกฤษสำเนียงได้กูแม่อีกตัวนี้พูดใหม่สิแอปอะไรนะ
แอปเปิล
โว้
ส้ม
ส้มโอ้ภาษาอังกฤษพูดอะไร
ส้ม
วาย <laughs> orange
Orange ว้าวเป็นกบตัวเล็กๆเลย
เหรอขอบคุณคุณแม่ภาษาอังกฤษพูดว่ายังไง
ขอบคุณค่ะ
ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรลูก thank อะไร
แต้ม
<laughs> โมเมน thank อะไร
Thank you.
เออ
แกะอะไรมันก็จะแกะ
อะไรนะ มันแกะอะไรนะ
แกะหนัก แกะหนัก
<laughs>
แกะหนัก
มันแกะ มันแกะอะไรนะลูกพูดใหม่
แกะหนัก
พะแพงแกะไม่ได้เหรอ หรืออะไรนะ
แกะหนัก
อ๋อมันแกะยาก
แกะ